สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของแอเรียลผิวสีนะครับผมที่กำลังเป็นประเด็นดราม่ากันอยู่นะครับ ทีนี้ ผมต้องออกตัวก่อนเลยครับ ในความเข้าใจของผมเนี่ย ผมคิดว่าที่ดิสนีย์เนี่ย เพิ่มแอเรียลผิวสีเข้ามา ไม่ใช่เพิ่มดัดแปลงแอเรียลให้เป็นผิวสีเนี่ย เพื่อสนับสนุนความหลากหลายนะครับผมประมาณว่าเอ้ยโลกเราเนี่ยมันไม่ได้มีคนผิวสีเดียวนะเว้ย มันมีความหลากหลายนะครับผมซึ่งผมเห็นด้วยกับแนวคิดนะ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการยัดเยียดแบบนี้เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอไปพูดในท้ายคลิปแล้วกันว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยนะครับ ทีนี้ ผมยังจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ก่อน ซึ่งประเด็นที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกหงุดหงิดมาก ผมยอมรับเลยว่าผมหงุดหงิดจริง ๆ คือตรงเนี้ยเนี่ย มันเป็นไอ้คอมเมนต์เนี่ย ผมเห็นว่ามันมีคนแคปไว้เยอะนะครับผมแล้วก็กลายเป็นคอมเมนต์ที่เหมือนจะโดนใจกลุ่ม woke ในไทยอ่ะกลุ่ม woke แบบไม่รู้เรื่องอ่ะนะครับอ่ะทีนี้มาอ่านคอมเมนต์เข้ากันนะครับผมจะอ่านให้ฟัง ใครที่มาบ่นเยอะๆรบกวนไปหาอ่านในเรื่องต้นฉบับกันจ้า จริงๆแล้วแอเรียลเนี่ยเป็นตัวแทนของทะเลแดง ซึ่งอยู่ในแถบแอฟริกา ถ้าจะเอาตามนี้ชีก็ควรจะรูปลักษณ์ประมาณนี้แหละ ก็คือประมาณนี้ครับผม ทีนี้ต่อกัน ขอเสริมว่าธิดาเงือกทั้ง 7 ของคิงไตรตันคือตัวแทนของคาบสมุทรทั้ง 7 ก็คือแอเรียลเป็นตัวแทนของทะเลแดงใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมพูดเลยนะเนี่ยไอคนเม้นเนี่ยมันไม่ได้อ่านต้นฉบับมาแน่ๆ มันแค่เดาไปเองว่า เอ้า ในเมื่อข้อมูลบอกว่าแอเรียลเนี่ยเป็นตัวแทนของทะเลแดง ก็ควรจะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยทะเลแดง เนี่ย ก็ควรจะเห็นไหมมันอยู่ติด แอฟริกากับ ตะวันออกกลาง ดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะเดาไปเองว่า เออ ในเมื่อมันอยู่ติดแถบเนี้ยก็ควรจะเป็นรูปลักษณ์ของคนผิวสีถูกแล้ว ตามนิยายต้นฉบับ ซึ่งไอความเห็นนี้เนี่ยที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้อ่านต้นฉบับแน่ๆ เพราะมันขัดแย้งกับข้อมูลในต้นฉบับที่ระบุเอาไว้ชัดเจนว่า her skin was clear ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกขออภัยนะครับ her skin was as clear and delicate as a rose leaf ผิวของเธอเนียนใสเหมือนกลีบกุหลาบ ทีนี้มันจะไปเสริมในท่อนต่อๆไปว่า เนี่ยครับผม The Little Mermaid then raised her beautiful white arm แขนขาว ต่อไปท่อนนี้ Imagine that pretty little mermaid was standing beneath them holding out her white hands toward white hands คือมือขาว นะครับ คือมันเสริมชัดเจนว่าแอเรียลเนี่ย ผิวขาวนะครับในต้นฉบับ ซึ่งมันก็สื่อออกมาในการ์ตูนของ 1989 ที่เป็นต้นฉบับของ live action ตามเนี้ยครับผมที่เขาออกแบบมาแบบนี้คือตามนิทานเลย เนี่ยแล้วไอ้คนที่แบบ อ่านแล้วไม่ได้อ่านต้นฉบับมาก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็เชื่อไปจริงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็แคปไปตอบคนนู้นคนนี้โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้อ่านนิยายต้นฉบับด้วยซ้ำ นะครับ ทีนี้ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้แล้วผมก็เลยไม่ได้แคร์เท่าไหร่ว่าเขาจะ cast นักแสดงออกมาเป็นยังไงแต่ที่ผมรู้สึกเสียดายเพราะว่าการที่ดิสนีย์ออกมาดัดแปลงแบบนี้เนี่ย คือถ้าคุณอยากจะทำเรื่องราวของเจ้าหญิงผิวสีเป็น live action เนี่ย คุณมีวัตถุดิบอยู่แล้วเนี่ยเจ้าหญิงผิวสีเนี่ย แล้วเป็นแอฟริกันอเมริกันด้วยคือ เป็นดินแดนที่แบบมีการเหยียดผิวสีอย่างรุนแรงใช่ไหมล่ะสมัยก่อนซึ่งนางเนี่ยเป็นแอฟริกันอเมริกันผมจำได้ด้วยว่าในเรื่องนี้เนี่ยนาง ขายเขาเรียกอะไรนะโดนัทโรยน้ำตาลเยอะๆในร้านกาแฟหรือร้านอะไรสักอย่างของนางผมจำไม่ได้นะครับผม หรือถ้าอยากจะเล่นผิวสีชาติอื่นเนี่ยผิวสีตะวันออกกลางก็มีหรือแม้แต่โพผมอะไรคอนตัสผมขออภัยผมจำชื่อไม่ได้จริงเพราะว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ นะครับเนี่ยก็เป็นคนอเมริกาใต้มั้งผมไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจขออภัยเพราะว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้จริงๆนะครับ เนี่ย คือในดิสนีย์เนี่ยเขาใส่คนไว้เนี่ยหลายสัญชาตินะครับผมมันไม่ใช่มีแต่คนผิวขาว เนี่ยอย่างคนไอริชหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นคนผมแดงเนี่ยผมแดงตาฟ้าเนี่ยอย่างไอ้เจ้าหญิงยิงธนูเนี่ยกับเนี่ยแอเรียลเนี่ย ลักษณะเดียวกันเพราะว่านิยายต้นฉบับเนี่ยมันมาจาก แนวเขต ยุโรปเหนือเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ คือแบบ คุณมีวัตถุดิบดีอยู่แล้วอ่ะดิสนีย์ทำไมคุณต้องทำแบบนี้แล้วการที่คุณยัดเยียดเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันสร้างความเกลียดชังทีนี้ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับแต่ผมมั่นใจมากๆเพราะ นี่ ดูคุณดูคอมเมนต์นี้ครับผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แต่เนี่ย ผมเดาว่าเนี่ยน่าจะเป็นแฟนที่รักแอเรียลมากๆในเวอร์ชันต้นฉบับแล้วพอเจอแบบนี้เข้าไปก็โกรธจัดเนี่ยกลายเป็นว่าลามไปเหยียดนักแสดงเขาอีกเนี่ย แทนที่มันจะแบบสนับสนุนความหลากหลายเนี่ยมันกลายเป็นอะไรไปแทนเนี่ยดิสนีย์คุณได้มาดูเรื่องนี้หรือเปล่า โอ้